วันนี้เราจะมาทำเงาะลอยแก้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ดูขั้นตอนการคว้านเมล็ดออกนะคะ เสียบเข้าไปเลยค่ะ ปึ๊บ ระวังหน่อยนะคะ มีดมันคมมากเลย นี่ แล้วก็จะได้มาแบบนี้ สวยงาม ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จ เราก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ นี่ เสร็จแล้วเราก็จะมาตั้งหม้อกันนะคะ ปล่อยไว้ให้เดือดเลยค่ะ ใกล้เดือดแล้วเราก็เทน้ำตาลลงไปเลย ความหวานตามใจเลยนะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ความหวาน คนเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ เทเงาะลงไปเลยค่ะ ถ้ามีใบเตยก็ใส่ใบเตยไปได้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ ทำให้จนเงาะสุกค่ะ ถ้าเงาะไม่สุกเดี๋ยวมันจะเน่านะคะ เพราะว่าเราจะ ถ้ามันสุกมันจะเก็บได้ประมาณเดือนหนึ่งเลยค่ะ ทิ้งไว้ 5 นาทีเลยค่ะ 5 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาตักใส่แก้วกันเลยค่ะ ทำขายก็ได้นะคะ